ลองดูฮะ ปึ๊บ ไหนดิ ต้องมีเบาะใช่ไหม เบาะเท่หน่อย สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่โลกของ VR นะครับ ในช่องของเราครับ
BKK VR Gaming.
วันนี้นะครับจะมาอัปเดตนะครับว่ามันมีแอปแอปหนึ่งที่ทุกคนนั้น ผมบอกเลยว่าสายออกแบบนี้ต้องบอกเลยว่าพลาดไม่ได้เลยทีเดียวฮะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าแอปนี้แคปอะไรครับ กดมาที่เมนูครับผม ดูลูกศร3ขีดนะครับ ทีนี้เข้าไปเลือกที่ gravitysketch โอเค ขอบอกเลยครับว่าโปรแกรมนี้แอปนี้ <coughs> ของ Oculus Quest 2 นี้ออกแบบมาค่อนข้างที่จะดีมากฮะ ตอนนี้ครับเรามาอยู่ในหน้าของ landing page นะครับ ว้าว มันเหมือนโลกโลกนี้ เอ้า มาแล้วเชียว อ่ะ ทีนี้คืออะไร เดี๋ยวผมจะบอกมาเดี๋ยวผม resend มาตรงนี้ก่อน ไม่มา ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไป new sketch เลย <coughs> โปรแกรมนี้นะครับ เป็นโปรแกรม <coughs> วาดภาพออกแบบ ใช่แล้วครับ ดูมือด้านซ้ายของผมแน่ จะมีแปรงแล้วก็มีตัวควบคุมกับ ส่วนด้านขวาจะเป็นปุ่ม กลับ back ใช่ครับ แล้วก็เลือกสี ดูเฉดสีแย่ๆเลย เอาเป็นว่านะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test วาดพร้อมๆกันเลยครับ ขอบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้วาดกับ ไอ้เจ้าแอปนี้ <coughs> เอาเป็นอะไรดี ว่าอะไรดีนะ ขอ request มาหน่อยได้ไหม <laughs> คอมเมนต์ข้างล่างมา สมมุติว่าคลิปถัดไปอยากให้วาดรูปอะไรก็ลองมาดู เอาเป็นว่าผมจะลองวาดเป็นรูป มอไซค์เดี๋ยว ไม่รู้จะได้ไหมนะ มาเดี๋ยวไปลองเลย ฟ้าบ เห็นไหมครับ มันเหมือนลอยอยู่บนอากาศใช่ไหม เราจะเห็นว่า ว้าว เราสามารถพลิกได้นะ วิธีการพลิกคือทำยังไง ไอ้ตรง เนี่ยฮะ ขาวๆ ใช่ไหม นิ้วกลางของเราอะกดปุ๊บ จับพร้อมกัน มันโยกได้ ว้าว สวยงาม ปุ๊บ ผมอาจจะวาดเหมือนเด็กเล่นหน่อยนิดนึงนะ <laughs> บอกเลยว่าวาดไม่ค่อยคล่องครับ กลับขออีกทีนะ มอเตอร์ไซค์ล้อมา นี่ ฟืบ <laughs> เป็นมอเตอร์ไซค์แบบ จริงๆมันสามารถทำได้ work กว่านี้นะ โอเค ลองดูฮะ ปึ๊บ ไหนดิ ต้องมีเบาะใช่ไหม เบาะเท่หน่อย คนเท่ก็ต้องเบาะเท่หน่อย ฟึบ ฟึบ ว้าว อยากได้ล้อ ผมไม่แน่ใจว่าก๊อปปี้ยังไงนะ <coughs> แต่ว่าขอวาดเพิ่มไปเลยแล้วกัน โอเค ฟึบชุบ เท่ากันเปล่า ไม่เท่า มันดีตรงนึงครับเวลาเรา มันเป็นแบบออกแบบมา user interface ให้เราแบบ สามารถกดได้ค่อนข้างที่จะดีมาก <coughs> โอเคตอนหลังจะใหญ่กว่านิดนึงไม่เป็นไร ฟ้า ว้าว เราสามารถจริงๆมันทำให้นูนให้อะไรได้นะ อันนี้คือผมลองวาดเป็นพื้นฐานให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งถ้าสมมติว่ามีคนสนใจเดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดให้มันลึกกว่านี้ เป็นตัวเครื่องใช่ไหม ผมไม่แน่ใจว่าเครื่องมอเตอร์ไซค์เป็นยังไงนะ ขอทำตัวนี้ก่อน โอเค ใช่ เก็บรายนิดนึงครับ ฟึบ ฟึบ โอเค ต้องมีแฮนด์ใช่ไหม แฮนด์เนี่ยเหยียบ ใช่ กระจก ต้องมาอย่างนี้นี่ ถูกไหม ผมผิดนี่ นิดนึงใช่ไหม โอเค ตรงนี้ โอเค มีตัวจับด้วย แม่ เท่จัด ยาวไป โอเค โอเค นี่คือคร่าวๆนะครับ โปรแกรมนี้ จริงๆมันสามารถทำอะไรได้เยอะมาก เดี๋ยวผมจะลองกดดู เหมือนเห็นไหมครับ มันเราสร้างมันโครง ผมไม่แน่ใจนะ จะดึงได้หรือเปล่า เดี๋ยวดิ ดึงได้จริงด้วยเห็นไหม เห็นไหมครับ สมมุติเราจะทำ body อย่างเงี้ยเขาจะโค้งมาอย่างนี้เลย หรือว่า เดี๋ยวนะ มันทำยังไงเอ่ย ไหนมันทำอะไรได้บ้าง นี่อะไร <laughs> เอาเป็นว่านะครับ วันนี้ก็มาแนะนำอะไรประมาณนี้ ผมก็ได้รูปมอเตอร์ไซค์หนึ่งอัน อย่าลืม Subscribe ช่องนี้ด้วยแล้วกันครับ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย เดี๋ยวคลิปอะไรถัดไปเดี๋ยวจะ ลองพามาวาดเล่นๆเดี๋ยวฮะ แค่นี้ บ๊ายบายครับ
BKK VR Gaming.